ครับสวัสดี FC ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะที่รับชมทุกช่องทางนะครับคลิปนี้บ่าวโทนอยู่ที่ ศุภโชคฟาร์มควายงามนะครับพิกัดเท่ากับอยู่ที่บ้าน ทรายมูลตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้พาพี่น้อง FC เข้ามาอัปเดตนะครับพ่อพันธุ์ อีกตัวหนึงครับที่น่านำไปพัฒนาครับซึ่งเพิ่นมีโครงสร้างที่สูงใหญ่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายกับ พ่อย่วงนะครับเจ้าของฟาร์มเฮา โอเคครับผมพ่อสวัสดีครับ
ครับบ่าวโทนสวัสดีครับ
ครับอีกคลิปหนึ่งครับพ่อครับคลิปนี้ก็
ครับผม
พ่อพันธุ์เฮา
ครับผม
นะครับถือว่าตัวนี้ก็ มีโครงสร้างที่สูงใหญ่ครับ
ครับผม
วงเขาเพิ่นกว้างครับพ่อตกกันสอนใหญ่เลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้พ่อ ทักทายพี่น้องเฮานะครับ อัปเดตพิกัดที่ตั้งเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อครับผม ครับ ครับผมผอ.ย่วงครับ หรือพอย่วงบ้านไส้มูล นะครับ ตำบลวันจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับ
เพิ่นเห็นควายแม่เพิ่นเลยบ่นิ่ง
เมื่อนี้พอดีมีควายแม่ตัวหนึงเพิ่นเป็นสัตว์พร้อมนะพ่อเนาะ
<laughs> เพิ่นเอามาฟาร์มใหม่ได้มื้อนี้ แม่น
เอามาฟาร์มใหม่เฮาพร้อม นะครับ ครับไปที่นี้อัปเดตพ่อพันธุ์เฮาครับพ่อครับเพิ่นซื้อหยังครับพ่อตัวนี้ครับ
รถเจ้าล็อตโต้พันล้านครับ
เจ้าล็อตโต้พันล้านนะครับเราก่อเพิ่นครับ
เป็นพ่อเพิ่นเป็นเบิ่มพันล้านครับ
ครับ ทายาทเบิ่ม
พอเพิ่มเป็นเบิ่มพันล้านเอามาตอนเอามากับบ่ทันใหญ่ปานใดเด้ครับ
พันล้าน ครับผม
กระทับกับเจ้าของเก่าเพิ่นกระทับได้ เกือบร้อยแล้วครับอยู่กับเพิ่น
โอ้ ครับ เจ้าของเก่าที่ทับไปก็เกือบ100ตัวแล้ว
ครับผม
นะครับเราพ่อนำเพิ่นมาประจำการอยู่นี่ดนยังครับ
มาอยู่นำเฮานี่ สิบ่ปีแล้วบ่ครับ
ประมาณปีเนาะ
ประมาณปี
ครับอายุเพิ่นกับส่วนสูงเพิ่นครับพ่อ
สี่นิดๆแหละครับ4 ปีนิดๆ
4 ปีกว่าครับ4 ปีนิดๆความสูงเพิ่นครับ
เกือบ170แล้วครับ
อ๋อโธ่
เป็นพ่อประจำฟาร์ม
ถือว่าเป็นควาย ใหญ่ควายยักษ์อีกตัวหนึงพ่อ
ครับผม
ทางอำเภอบ้านดุงเฮา
หน้าสวยหน้ารอครับ
ครับหน้าสวยหน้ารอครับพี่น้องครับเขา
เชื่องพร้อม
ก็ใหญ่ครับตัวคอนสอน ครับเดี๋ยวให้พ่อแนะนำดีกว่าเนาะจุดเด่นครับพ่อลักษณะเด่นที่
ครับผม
เจ้าล็อตโต้พันล้านเฮาเนี่ยครับ
หนึ่ง มันกับบ่ท่านได้ว่าเป็นควายเต็มปานใดครับเพราะว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดควายประกวด เป็นควายที่ทับให้พี่ให้น้องเฮาที่เกษตรกรที่เพิ่นบ่มีทุนหลาย แต่ว่าก็อยากให้เพิ่นได้ของดีแน่
ครับ
นะครับ ความสูง ความยาว หางหน้าตาเขาทุกอย่างได้เบิดครับ
ครับผม
ได้เบิด
ตอนนี้เฮาก็เปิด
ก็รู้สึกว่าใหญ่เร็วครับ
ผสมครับพ่อในราคาจังใดครับ
อ๋อกะ ราคาบ้านๆเฮานี่แหละครับ 2,000 กว่าบาท 2,500 3,000 ไกลแน่
ครับผม
กันผู้ลางคนบ่มี รถขนรถหยังมาเฮาก็ไป อำนวยความสะดวกให้บริการให้
โอ้บริการฮอดหม่องฮอดบ่อนถึงที่เลย
แมนเดือดโตนเพิ่นขึ้นฮอดพญาติเพิ่นพญาติโต
นะครับ ครับผมพ่อ
ยามเฮาบ่มีก็โอ้ยนั่ง
ครับ
ซัวที่3-4 รอบก็บ่ได้ทำนำเพิ่น
ครับผม
ยอบ ความบ่พร้อมเฮาก็เลยดีตวนเพิ่นจุดนั้น
ครับ
เพิ่นบ่นิ่งเพิ่นเห็นควายแม่
ตามระยะทางเนาะพ่อเนาะถ้าไกลก็สิขอค่าน้ำมันเพิ่มเติมแหน่
ครับผม ครับ
ถ้ามีรถอยู่แล้วมีแม่พันธุ์อยู่แล้วนำมา
มาได้เลยครับ
ผสมอยู่ฟาร์มเฮานี่เท่าใดครับพ่อ
มาอยู่นี่ก็ 2,000 กว่าครับ
2,000 กว่า 2,500 นะพ่อเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
ครับถือว่าเป็นราคาเกษตรกร
คุยกันได้ครับคุยกันได้เหลือตนเพิ่นก็
ถ้าว่ามี 2,000 ได้บ่พ่อ
ได้เบิดครับ ให้ฟรีก็ยังได้อยู่
<laughs> ได้อยู่เนาะ ครับผม <laughs> ถือว่าเฮาก็แบ่งปันให้พี่น้องเฮาพัฒนา
แมน เหลือตนเพิ่น
จะได้มีควายใหญ่ควายยักษ์นะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ ที่บ่าวโทนเห็นครับจุดเด่นของเพิ่นก็ได้ความสูงครับอันดับแรกครับพ่อความสูงแล้วก็โครงสร้าง
ครับผม
ลำตัวเพิ่นยาวครับพ่อ
ครับผม
ลำตัวยาวครับลำตัวยาวหางยาว
ตื่นฟ้าไม่เพิ่น
ครับแล้วก็ส้นด้านหน้าเพิ่น ครับหน้าคมครับพ่อ
ครับผม
หน้าทางดังคมครับอัตลักษณ์เพิ่นชัดเจน นะครับเขาสวยเขาตกคันสอนใหญ่เลยครับพ่อ
ครับ
เขาสวยเขาใหญ่ครับ อีกจุดหนึ่งครับ ไข่เพิ่นพ่อไข่เพิ่นนี่โอ้งามแห้งหลายตรงเลยครับ
แมนใครสวยครับ
ปราชญ์หรือว่าเซียนหลายท่านเพิ่นแนะนำว่า ไข่เสมอไข่งามนี่ควายเพิ่นจะจ่ายลูกได้เด็ดขาดนะพ่อเนาะ
ครับ
จ่ายลูกได้นิ่งได้เด็ดขาดนะครับ แล้วพ่อเห็นทายาทเพิ่นยังครับพ่อลูก เพิ่นน่ะที่ออกมา
อยู่ทางสกลนครครับ ลูกเพิ่นนี่สวยถูกตัวแต่ว่าขอซื้อเพิ่นขึ้นกับอะไร
โอ
ตัวละ
้
300,000 กว่า
ครับผม
200,000 กว่า ลูกสาวเพิ่น
ครับ
ส่วนมากจะเป็นตัวเมียครับลูกเพิ่น
อ๋อส่วนมากจะเป็นตัวเมียโอ้
มาอยู่น้ำนี่เกือบ200แล้วเด้ครับ
อ้าโธ่ เกือบ200ตัวแล้ว
แมน ลังมือกะ4-5
ครับ
โตก็มีมาทับน้ำครับ ไหวบ่ล่ะรถโตว่าลังมือก็ถามแกอยู่
<laughs> ครับผม <laughs> สุดยอดเลยครับพ่อโอ้ ได้มีควาย ใหญ่มาพัฒนาทางโซนอำเภอบ้านดุงครับนี่ครับอำเภอบ้านม่วงเฮานี่แหละโซนนี่แหละครับจังหวัดใกล้เคียง
ครับ
พี่น้องชมคลิปแล้วสนใจอยาก ได้ ไปพัฒนาครับมีแม่พันธุ์อยู่แล้วก็ติดต่อคุณพ่อได้นะครับพ่อยวงได้ นะครับ ราคาผสมกับ ราคาเกษตรกรครับ 2,500 ครับถ้าบ่มีรถ คุณพ่อก็ยินดีที่จะนำพ่อพันธุ์เฮาไปหาพี่น้องเฮา ครับเพราะว่ามีรถบริการรับส่งถึงหม่องถึงที่เลยครับนี่ครับพี่น้องครับ มีรถ ประจำการอยู่ฟาร์มเฮาเลย นะครับ แต่ทีนี้พ่อมี โครงการที่ว่ารับฝากบ่ครับพ่อ เจอพี่น้องเฮาจับสัตว์บ่แม่นจังซี่นะ
ก็ เป็นเรื่องอนาคตอยู่ครับกำลังสิสร้างอีกคอกหนึ่งอยู่อย่ามาเอื้นฟาร์มถอยจากอายเพิ่น
ครับผม
<laughs> ว่าคอกคุ้ยซะ
ครับผม
สิเฮ็ดอีกจักคอกหนึ่งไปจังซี่ล่ะครับ หารับฝากเพิ่นได้มันก็ต้องคำนึงถึงแปลงหญ้าเฮานำ
อ๋อครับพ่อ
ครับผมแต่ว่า ก็มีโครงการอยู่
ครับ
ว่าสิ
มีโครงการรับฝากท้องแล้วพอเนาะ
บริการ เกษตรกรเฮาครับ
ครับ
ตั้งแต่มันจับสัตว์บ่ได้
ครับผมมาเทื่อพี่น้องเอาควายมาแล้วเพิ่นยังบ่เป็นสัตว์หรือว่าเพิ่นสัตว์เพิ่นลงแล้วเพิ่นกลับสัตว์แล้วจังซี่ครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องได้มีโครงการนะครับรอติดตามครับรออัปเดตครับพี่น้องครับ อย่างมีโอกาสก็สิได้มาอัปเดตให้คุณพ่อ นะครับถ้ามีโครงการดีๆ จักช่วงหน้าฝนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็สิได้มีหยงมีหญ้าเฮาครับ ก็สิได้เลี้ยงดูให้พี่น้องเฮาได้เต็มที่เลย นะครับ มีน้ำเชื้อเพิ่นแล้วบ่ครับพ่อครับ
อัน บ่ท่านได้เฮ็ดครับบ่ท่านได้รีดน้ำเชื้อเพิ่นมีแต่ทับเป็นโตทับโตไปธรรมดานี่ล่ะ
ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ ครับผม
แต่ว่าอนาคตก็บ่แน่ครับ
อนาคต
ถ้าพี่น้องเฮายังสนใจติดใจ แล้วก็ ลูกออกมาดีมางามเพิ่นติดใจก็บ่แน่ครับ
คอยรอติดตามนะพ่อเนาะจะมีน้ำเชื้อเพิ่น
ครับผม
นะครับพี่น้องครับหน้าตาเพิ่นโอ้รอ ครับพี่น้องครับหน้าทางดังคมขนาดเลย นะครับเขาก็สวยครับ
เชื่องครับเด็กน้อยขจับได้
ขี่ได้พร้อมนะพ่อเนาะ
โอ้ยได้พร้อมครับ
ขี่ได้พร้อมหูเชื่องครับ
เป็นหูเป็นควายหูหลาย
สนใจก็มาเบิ่งมาชมตัวจริงได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเบิ่งถ่ายเบิ่งไข่เบิ่ง ไข่งามแห้งหลายครับเสมอเป๊ะเลย นี่ครับ หางก็สวย ครับ เอาไว้เท่านี้ครับพอก่อน จบคลิปนี้เนาะ ก่อนที่จะไปเบิ่ง
ครับผม
แม่พันธุ์เฮานะครับสมาชิกที่เปิดแบ่งกับพี่น้องเฮาครับก็ ฝากถึง เจ้าล็อตโต้เฮาแล้วก็ฝากถึงการพัฒนาควายไทยยุคปัจจุบันนี้ครับพ่อ
ครับผมพี่น้องเฮาครับถ้าเฮาทุนเฮาบ่หลาย
ฝากนะครับ
แต่ว่าคันเฮามีความตั้งใจมีตัวเมีย บ่ถึงกับใหญ่140 50ก็ได้ครับแค่130 130ลงหรือ30อัพนิดๆเฮาก็อาศัยว่าใส่พ่อใหญ่เอา เฮาก็ ลองค้นหากันเบิ่งคัน
ครับ
พี่น้อง สนใจว่าล็อตโตยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็ยินดีครับ
ครับ
ยินดีที่สิบริการให้พี่น้องเฮา นะครับอยากได้สายพันธุ์ใหญ่ๆสายพันธุ์ ระดับหนึ่งซ้ำพวกเฮานี่ละการใจ ซ้ำ พอพันธุ์เพิ่นระดับประเทศก็บ่บังอาจปานนั้นดอก
ครับผม
พอแต่ได้ แก้ขัดแก้หยังในบ้านในเมืองเฮานี่ละก็ถือว่าบ่ขี้เหร่
ครับผม ครับ ค่าผสมกับราคาเกษตรกรนะพ่อเนาะ
ครับผม
เพราะว่าพี่น้องหลายคนว่าเพิ่นยังบ่ได้กล้าตัดสินใจนะว่าการพัฒนาควาย ถ้าใส่ควายใหญ่ควายยักษ์แล้วควายมันสิออกมาใหญ่ครับพี่น้องก็
ครับผม
เชื่ออาจจะบ่ถึงนะพ่อ
ครับผม
น้องยังบ่ตัดสินใจจังไดก็ชมคลิปแล้วก็ฝากพี่น้องเฮาครับ ตัดสินใจเป็นทางเลือกหนึ่งครับพี่น้องครับพ่อพันธุ์ทุกตัวมีข้อดี ข้อด้อยต่างกันครับข้อเด่นต่างกันครับพี่น้องครับก็ พี่น้องมักตัวใดก็คัดเลือกได้เลยนะครับแต่ว่า ได้ก็ฝากเจ้าล็อตโต้พันล้านนะครับอีกพ่อพันธุ์หนึ่งทางเลือกหนึ่งให้พี่น้องเฮา นะครับ สนใจก็มาแต่นะพ่อเนาะบ้านเฮาก็อยู่ที่บ้านได้ครับพ่อเบอร์โทรครับ
ครับผม บ้านทรายมูลครับ คอกไม้ก็อยู่ส่วนบ้านทั้งเฮาสิไปคำชะโนดนี่ละ
ครับผม
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทั้งพี่ก็แวะได้ครับ
ครับ
ลางคนก็ถามอยู่เพิ่นเฮ็ดคอกควายคือเป็นเฮ็ดหยังน้อว่าซั่น
ครับผม
<laughs> บ่ทันเอาควายมาครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแผงลอยบ่ว่าซั่น
ครับ
<laughs> บ่หลาก็เลยบอกเพิ่น
อันนี้เป็นฟาร์มใหม่ครับพี่น้องครับ ฟาร์มนี่ถ้าเราเสร็จแล้วนี่ อยากให้พี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ มา เบิ่งครับเพื่อเป็นต้นแบบฟาร์มนะครับ ในอนาคตของพี่น้องเฮา นะครับ เอาสุดท้ายครับประเด็นนี้ครับพ่อบ่าวโทนคนโก้ก็ขอบคุณ พ่อหลายๆครับผมขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณครับ
ครับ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 ขอบคุณครับ
ผมประจำการเลยครับพ่อ
ครับผม
ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ พี่น้องสนใจอยากให้บ่าวโทนไปเปิดตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เปิดฟาร์มเปิดราคาติดต่อบ่าวโทนมาได้ครับ
เอา
ที่เบอร์โทร089ครับ
ฮะ
843 8999ครับ
อ๋อมันวิธีมีวิธีเก็บหักหางควาย
คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็คำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ